สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal หนึ่งเก้าสามนะคะ มาแล้วจ้าหลังจากที่เราตกเวทีเราเคี่ยวหมูได้ที่แล้วนะคะ <laughs> พี่ๆเพื่อนๆกลับมาแล้วกลับมาแล้ว อี พี สอง อี พี สอง แกงคั่วแคกลับมาแล้วพี่ๆเพื่อนๆ มาจัดต่อจัดต่อกันเลยค่ะจัดต่อกันเลย โอ้โหน้ำเดือดโคลโคลขนาดนี้นะคะ มาจ้ามาจ้ามากันเลยมากันเลยพี่ๆเพื่อนๆ เมื่อกี้เราแกงไม่จบนะคะตอนนี้เรามาแกงต่อกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆมาค่ะน้ำก็เดือดโพลโพลขนาดนี้แล้ว เราก็มาแกงต่อกันเลยนะคะ ได้เวลาใส่มะคงมะเขือกันแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาจ้าแกงป่าของเรานะคะใส่มะเขือลงไปนะคะ โอ้โห หลังจากที่เราตกเวทีแล้วเราเคี่ยว ได้เวลาเราเคี่ยวพอดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆมาจ้ามาจ้า แกงคั่วแค แกงคั่วแคหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ แล้วก็ใส่มะระขี้นกนะคะพี่ๆเพื่อนๆแกงคั่วน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะใครที่มาไม่ทัน อี พี หนึ่งเมื่อกี้นะคะตกเวทีไปนะคะมาดูวิธีแกงของเรานะคะตอนนี้เราเคี่ยวหมูได้ที่แล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆเคี่ยวหมูเราก็ใส่มะเขือลงไปแบบนี้นะคะใครที่ดูไม่ทันกลับไปดูไลฟ์ก็ใส่มะเขือพวงแล้วก็ใส่มะระนะคะพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ผักพื้นบ้านทั่วไปนะคะวันนี้พี่สีขอใส่ผักชะอมด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆแกงแคแบบตั้งเหนือเจ้า <laughs> เสียเอาไหมเอาไหมอ่าทำท่าจะตกอีกจริงอะ เอาเอาเอา โอ้โหเป็นเพราะอะไรพี่สีไม่เข้าใจทำท่าจะตกอีก อย่าตกเลยให้จบให้จบ ให้มะเขือสุกก่อนหมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้ว เน็ตก็จ่ายตังค์แล้วเมื่อกี้ไปเปลี่ยนเน็ตมาใช้ ไวไฟ บ้านอันนี้ ไวไฟ บ้าน หายหมุนหรือยังหายหมุนหรือยัง เดือดโพะโพะให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่าน ทำท่าจะตกอีกแล้ว เอายังอยู่ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ให้ผ่านตรงนี้ไปได้ให้แปดนาทีให้ได้แปดนาทีอีกห้านาที นี่ค่ะ อีกห้านาทีให้ได้แปดนาทีนะคะ คุณเน็ตจ๋าให้ได้แปดนาทีนะคะ ไปเปลี่ยน Wi-Fi นะคะ ใช้ Wi-Fi บ้านเมื่อกี้เน็ตมือถือนะคะ พี่ศรีไม่ได้เช็คมือถือไว้ เพราะว่า ใช้ได้สองแบบพี่ศรีไม่ได้เปิด Wi-Fi ไว้เครื่องนี้ ตอนนี้เปิด Wi-Fi แล้วแกงคั่วแกงคั่วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมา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  ตอนนี้ปกติปกติเมื่อกี้เครื่องมันร้อนพี่ศรีเอาไว้ผิดด้าน นี่ค่ะ แกงแคน้ำเดือดโพะโพะนะคะ <laughs> ขอบคุณเสียมากนะคะ ที่กลับมาเยี่ยมเยือนกันนะคะ เคี่ยวหมูพอดีเลยเคี่ยวหมูพอดี